อ่ะ ฉันให้
ให้ผมเหรอครับ
ใช่ รับไปสิ วันนี้ฉันทำงานที่นี่เป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะ ฉันจะไปสร้างครอบครัวกับแฟนที่ต่างจังหวัดน่ะ
กับแฟนเหรอครับ สวัสดีครับคุณทราย
สวัสดีจ้า
เออเดี๋ยวผมช่วยถือนะครับ
ขอบใจจ้ะ
โหคุณทรายเอางานกลับไปทำเยอะจังครับ
นิดหน่อยนะจ๊ะ
เหนื่อยไหมครับเนี่ย
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ
อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ
ขอบใจนะ
เออคุณทรายครับ
มีอะไร
เออเดี๋ยวถ้าผมตัดกิ่งไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาเช็ดรถให้นะครับ
นี่ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันว่างแล้วฉันเอาไปล้างเอง ก้าวมีงานอะไรอ่ะก็ไปทำงานของก้าวเถอะ ขอบใจนะ
ครับครับครับ เอ้าคุณทรายเออทำไมวันนี้กลับไวนะครับ
อ๋อ พอดีวันนี้จะกลับต่างจังหวัดน่ะเลยขอลางานกลับก่อน
อ๋อเหรอครับ งั้นคุณทรายขับรถดีๆเดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบใจนะ แล้วจะซื้อขนมมาฝาก
ครับครับ
อ้าวเฮ้ย มานั่งชะเง้อคอยาวเป็นเต่าเลย
เปล่าชะเง้อซะหน่อยพี่ผมก็ทำงานของผมปกติอะ
ก้าวเอ้ย เองอะเป็นแค่คนสวน มันต้องเจียมเนื้อเจียมตัวซะบ้าง คิดจะหมายปองดอกฟ้าเนี่ย เองไม่มีวันสมหวังหรอก
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย ผมไม่ได้คิดอะไรกับใครสักหน่อย
เฮ้ยอย่าโกหกนะพี่เห็นเองมานั่งรอผู้จัดการทุกวันเลย
ก็นั่นน่ะดิพี่ ไปต่างจังหวัดตั้งหลายวันอะ ไม่เห็นกลับมาทำงานสักทีเลยอะ
เฮ้ยอย่าคิดอะไรไปไกลเลย เองมันก็แค่ดอกฟ้ากับหมาวัดน่ะ
ผมรู้ ผมมันก็แค่หมาวัดจริงๆอะพี่ ใครเขาจะลดตัวลงมา
เออ เองคิดได้อย่างนั้นก็ดี จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง เออไปแยกย้ายกันทำงาน
พี่ไปก่อนเลยพี่ เดี๋ยวผมตามไปเองอะ
เออเราตามมาเร็วๆนะ
สวัสดีครับคุณทรายเอ่อ
สวัสดีจ้ะ
มีอะไรให้ผมช่วยถือไหมครับ
มีมีเยอะเลย
เป็นไงบ้างครับคุณทราย ขับรถเหนื่อยไหมครับ
ไม่เนี่ยหรอกจ้ะ เนี่ยซื้อขนมมาฝากน้องๆในออฟฟิศเยอะเลยนะ
คุณทรายใจดีจังเลยครับ โห เดี๋ยวผมช่วยถือนะครับ
จ้ะ เอาไปไว้ข้างในเลยนะ
ได้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบใจจ้ะ อืมเดี๋ยวก้าว
ครับผม
อ่ะ นี่ของก้าว
เออของของผมเหรอครับ
ใช่ เอาไปแบ่งกับพี่พึ่งนะ
เอออ๋อครับครับ ขอบคุณนะครับที่ยังอุตส่าห์นึกถึงพวกผมอะ
จ้ะ ไปทำงานต่อเถอะ
ครับครับ
โทรศัพท์อยู่ไหนนะ ลืมไว้ในรถแน่เลย ว่าแล้วลืมอะไร ลืมโทรศัพท์ไว้ที่รถนี่เอง
อ้าวเฮ้ย เขาซื้อมาให้กิน ไม่ได้ซื้อมาให้นั่งมอง เออ เอ็งนี่เป็นเอามากนะเนี่ย
อะไรพี่ ผมก็กำลังจะกินอยู่นี่ไง
อืม เออ แกะแกะกินเข้าไปเหอะ มองจนถุงจะละลายหมดแล้วเนี่ย
โถพี่ พี่ก็พูดเกินไป
นี่ เอ็งเนี่ย จะให้บอกอีกกี่ครั้ง ว่าเอ็งก็เป็นได้แค่หมาวัดนั่นแหละ อืมก้าวเอ้ย เอ็งเชื่อพี่เถอะ ตัดใจจากคุณทรายซะ
โถพี่พึ่ง ผมแค่ มีความสุข ที่ได้เห็นรอยยิ้มของเขาอะ ไม่ได้คิดอะไรไปไกลแล้วหน่อย
เออ ให้มันจริงอย่างที่พูดเถอะ ปากแข็งได้เองเนี่ย อืม คุณทรายนี่ใจดีเนาะ ซื้อขนมมาฝากพวกเราด้วย
ใช่ครับพี่
เองเนี่ยมันปากแข็งนะเนี่ย
ผมรู้นะพี่ ว่ามันไม่มีวันเป็นไปได้อะ
เก้า
มีอะไรเหรอครับคุณทราย
อ่ะ ฉันให้
ให้ผมเหรอครับ
ใช่ รับไปสิ
โห สวยจังเลยนะครับ ผมกำลังอยากได้อยู่พอดีเลย
ชอบใช่ไหม
ชอบชอบครับ ชอบมากเลยครับ
เก็บไว้ ดูเป็นที่ระลึกนะ วันนี้ฉันทำงานที่นี่เป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะ ฉันจะไปสร้างครอบครัวกับแฟนที่ต่างจังหวัดน่ะ
กาแฟ เหรอครับ
ใช่ เดือนหน้าฉันจะแต่งงานแล้วนะ
แต่งงานเหรอครับ
ถ้าก้าวว่างก็ไปงานฉันด้วยนะ
เออครับเอ่อขอให้คุณทรายกับครอบครัวมีความสุขนะครับ รักกันไปนานๆนะครับ
ขอบใจนะก้าว ฉันขอให้ก้าวได้เจอคนที่ดีๆ คนที่ก้าวรักเขา และเขาก็รักก้าวนะ โชคดีนะก้าว ความรักอ่ะเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ
ใช่ครับคุณทราย ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ